ก็บรรยากาศตอน อ่า ค่ำๆครับ เย็นวัน อ่าอาทิตย์ครับผม ก็วันนี้พามาชมอ่า เจ้าศักดิ์ครับ อ่าตัว เอส เอส ห้าสิบ ครับ ก็เป็น อุ้มเป็นรถขนาดกลางครับผม อุ้มขนาดสองตัน ครับ ก็เก็บงานพร้อมลงเกี่ยวครับคันนี้ ก็ กำลังจะไปเกี่ยวพรุ่งนี้นะครับ ประจำบ้าน หัววัวครับ ท่านใด อ่าสนใจก็เรียกใช้บริการได้ครับ ก็เปิดราคาที่ อ่าสี่แสน สองหมื่นห้าพันบาทครับ ก็เดิมๆแล้วกันครับคันนี้ เป็นช่วงล่างสิบเพลาใหญ่ครับ ปั๊ม อ่า ยี่สิบสองเครื่องร้อยเก้าห้า Turbo ครับ ก็เช็คพร้อมเกี่ยวครับคันนี้ โรงล่างสวยครับ ท่านใดสนใจก็มาดูตัวจริงได้ที่บ้านหัววัวครับ หรือโทรศูนย์แปดสองสี่ห้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมครับ